จ้ามื้อนี้เสนอเมนูแกงปลาทูสายบัวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ้าแกงปลาทูสายบัวน้ำปลาร้าเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันเลยจ้าสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแกงปลาทูสายบัวน้ำปลาร้าจ้า สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ยามมาเช้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นกับพาพี่น้องเข้าครัวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องจ้าเข้าครัวทำกับข้าวอร่อยๆสู่พี่น้องลุงป้าน้าอาเพื่อนๆทุกบ้านกินกันเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นกันเลยจ้าว่าได้อีหยังมาเฮ็ดสู่พี่น้องกินกันค่ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้า จ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นจะทำแกงสายบัวใส่ปลาทูเด้อค่ะพี่น้องจ้าแกงลาวแกงอีสานเฮาใส่น้ำปลาแดกนี่เด้อค่ะบ่ได้ใส่น้ำกะทิเด้อพี่น้องจ้าวัตถุดิบของเฮาก็สิมีสายบัวค่ะขาดบ่ได้เพราะว่าแกงสายบัวล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็สิเป็นต้นหอมกับใบแมงลักค่ะใส่ปลาทูสองตัวเด้อค่ะพี่น้องจ้าตัวอ้วนใหญ่ๆมันๆเลยค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยเครื่องแกงที่แม่น้องวุ้นตำได้ตำไว้เนาะค่ะเนาะมีพริก แล้วก็หอมแดงใบมะกรูดตะไคร้ทุบใส่น้ำแล้วก็ตำใส่น้ำเด้อค่ะพี่น้องจ้าเครื่องปรุงเฮาก็สิมีน้ำปลาร้ารสดีชูรสใส่ข้าวคั่วจักน้อยให้มันหอมเนาะค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดแกงปลาแกงสายบัวปลาทูกันเลยค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะว่าหน้าตาสิออกมาจังไดค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า จ้ามาลงมือเฮ็ดแกงสายบัวใส่ปลาทูของเฮากันเลยจ้ะพี่น้องจ้าอันดับแรกแม่น้องวุ้นก็สิใส่ตะไคร้เด้อค่ะที่เฮาทุบไว้เนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยเครื่องแกงที่ตำไว้เด้อค่ะพี่น้องจ้าพริกหอมแดง ใบมะกรูดเด้อค่ะแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะตำตำพอหยาบๆเด้อค่ะเอาลงไปแบบนี้เลยน้ำบ่หน่อยเด้อค่ะเด้อใส่สายบัวลงไปน้ำก็สิออกเด้อ หม้อฮ้อนก่อนจ้าเฮาจังสิใส่สายบัวลงไปถ้าหม้อบ่ฮ้อนเฮาใส่สายบัวลงไปสายบัวเฮาสิแหล่ค่ะพี่น้องจ้าต้องรอให้หม้อมันฮ้อนก่อนเด้อจ้าจังใส่สายบัวจ้า พี่น้องจ้าหม้อฟดหม้อฮ้อนแบบนี้แล้วเฮาก็สิใส่สายบัวลงไปเด้อเด้อจ้าเด้อ นี่ เดี๋ยวน้ำสายบัวก็ออกน้ำก็สิหลายจ้า พี่น้องจ้าหม้อเฮาฟดแบบนี้สายบัวสีสวยแบบนี้แล้วเฮาก็สิใส่ปลาทูลงไปได้เด้อค่ะบัดนี้พี่น้องจ้าใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า ใส่ปลาทูใส่เป็นโตเลยเด้อค่ะบ่บีบ่หักนี่ชึบ ชึบนี่ค่ะพี่น้องจ้าใส่ปลาทูลงไปเรียบร้อยแล้วก็คนให้น้ำท่วมปลาทูจ้าพี่น้องจ้าหน้าตาก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อหลังเฮาใส่ปลาทูลงไปเรียบร้อยแล้วบัดนี้แม่น้องวุ้นก็สิเริ่มปรุงหม้อแกงสายบัวเลยเด้อพี่น้องแกงสายบัวน้ำปลาแดกเฮาเด้อบ่แม่นแกงกะทิเด้อจ้าปรุงกันเลยจ้า จ้าเริ่มปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิใส่ผงชูรสค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วย รสดีค่ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้ะ คนค่ะใส่ลงไปแล้วคนจักน้อย ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาแดกค่ะเขย่าก่อนนี่ แกงน้ำปลาแดกเด้อบ่ได้แกงกะทิค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะพี่น้องจ๋า คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะพี่น้อง โอ้หอมหอมที่พี่น้องใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว นี่ค่ะ จ้าแม่น้องวุ้นก็ได้ซิมรสชาติแล้วเด้อค่ะแซ่บแล้วเพราะว่าปลาทูมันก็มีความนัวความเข้มของมันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ต้องปรุงอีหยังหลายค่ะต่อไปเฮาก็สิมาใส่ไอ้ต้นหอมกับใบแมงลักก็สิเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะใส่ต้นหอมกับใบแมงลักเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ้าซิมเรียบร้อยแล้วใส่ใบแมงลักกับต้นหอมเออต้นหอมลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่ลงไปแบบนี้แล้ว ปิดแก๊สเลยเด้อค่ะ พี่น้องจ้าเฮาจังคนเนาะเติบนี่ค่ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวความร้อนมันก็จะทำให้ใบแมงลักกับต้นหอมยุบลงค่ะพี่น้องจ้านี่ แกงง่ายๆค่ะมื้อนี้แม่น้องวุ้นก็เฮ็ดสองเมนูคือเก่าแต่ว่าเฮ็ดให้ลุงป้าน้าอาเบิ่งเมนูเดียวเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับแกงสายบัวใส่ปลาทูน้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปตักเสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะสำหรับแกงปลาทูใส่สายบัว แกงสายบัวใส่ปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวไปตักเสิร์ฟกันเลยจ้าจ้าพี่น้องจ้าเทใส่ถาดผ้าเขาคือเก่าแล้วจ้ามันจังสิเห็นหน้าตาเนาะค่ะเนาะเทเลยค่ะพี่น้อง เทบัวเทบัวเลยค่ะ แกงปลาทูสายบัวค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ห่อนใส่หนากล่องอีกแล้วพี่น้อง ว้า นี่ค่ะ นี่ค่ะเทใส่ถาดผ้าขาวเรียบร้อยแล้วก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแกงสายบัวใส่ปลาทูน้ำปลาร้าหอมๆแซ่บๆพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิกินกับข้าวเหนียวสองกองยังไงสดหอนๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะไปกินข้าวนำกันเลยจ้าสำหรับแกงสายบัวใส่ปลาทูน้ำปลาร้าจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแกงสายบัวใส่ปลาทูพี่น้องจ้าแกงสายบัวใส่ปลาทูใส่น้ำปลาแดกนัวๆหอมๆผักอีตู่ใบแมงลักต้นหอมเนาะค่ะพี่น้องจ้าหอมมากน่าทานมากเลยค่ะสำหรับมื้อนี้แกงปลาทูใส่สายบัว แกงลาวแกงอีสานเฮาเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะพี่น้องจ้าแวะเข้ามากินข้าวบ้านแม่น้องวุ้นเด้อค่ะเด้อสำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่ยังบ่ทันได้เข้ามากะเข้ามาให้กำลังใจมาคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูกันได้เด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ให้เด้อค่ะเด้อฝาก เอฟ ซี ใหม่เพื่อนใหม่ที่ยังไม่เข้ามาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายจ้า